This is a Real Estate Nerd Podcast ก็แค่อยากชวนเพื่อนที่ชอบอสังหามาเล่าสู่ให้กันฟัง เพราะเราเชื่อว่าโลกนี้สนุกเมื่อแชร์ต่อและแบ่งปัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Real Estate Nerd Podcast by Prestige Living Consultant นะคะ วันนี้ก็พบกับอิ๋วนงกมลค่ะ
เอมิลี่ภัทรศยาค่ะ
แป้งธนิตาค่ะ
ค่ะ ก็ EP นี้ห่างหายไปนานเนาะค่ะ
นานมากนะคะ
นานมาก แต่ว่าก็คือรู้สึกว่าอ่ะนิมิตใหม่ใหม่มาแล้ว อยากกลับมาอัดอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบกันเนาะว่า ตอนนี้ประเทศเราเปิดแล้วนะคะ
เย
เย้
้
ความหวังของเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในตลาดอสังหาเช่นกัน วันนี้ก็เลยเขาเรียกว่าใน EP เนี้ยก็เลยอยากมาพูดถึงว่าหลังจากที่ประเทศเปิดแล้วเนี่ย ตลาดอสังหาพูดถึงในเรื่องเช่าอย่างเดียวก่อนแล้วกันเนาะว่ากลับมาเป็นยังไงบ้างนะคะ
อือหือ
ก็จะมาพูดคุยแบ่งปันกันใน EP นี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบว่าแบบเนี่ยตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ1พฤศจิก
อือหือ
เราก็มีการเปิดประเทศทีนี้ทำให้เหมือนกับต่างชาติอะที่ plan ที่จะมาเมืองไทยอะไม่ต้อง quarantine แล้ว
อืม
ซึ่งถามว่าเฮ้ยเรื่อง quarantine มันเรื่องใหญ่สำหรับเขานะ14วันคุณต้องอยู่ในห้องแบบสี่เหลี่ยมเราก็คุยกับลูกค้ามาหลายคนนะ
อือหือ
อืม
คนที่มาช่วงแบบที่ต้อง quarantine อะเขาบอกโอ้โหแบบทรมานมาก ทีเนี้ยพอแบบมันไม่มีกฎตรงเนี้ยมาเกี่ยวข้องอ่ะมันทำให้เหมือนกับการตัดสินใจในคนที่แบบเล็งที่จะมาเมืองไทยมาตั้งนานแล้วอ่ะตัดสินใจได้เลยอ่ะคุณ แล้วก็คนก็เดินทางเข้ามาเยอะมาก
อือหือ
อย่างแบบบริษัทเราเนี่ย อย่างเดือนช่วงตั้งแต่ช่วงพฤศจิอ่ะ ตั้งแต่ต้นเป็นต้นมาเนี่ย ถามว่าแบบเฮ้ยได้ enquiry ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
enquiry ก็คือ
กลับมาเยอะใช่ไหมคือตั้งแต
กับ ใช่กลับมาเยอะ traffic แบบคนติดต่อกลับมา
่ อืม
เรียกว่าอย่างนั้น
อืม
ก็คือพอเปิดปั๊บก็รู้สึกยุ่งเลยทันที immediately
ยุ่ง ใช่อย่างแบบเราก็มีปิดเช่าทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์คุณเอมิลี่แล้วกัน เพราะว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงนะคะในทีมเรา แล้วก็ปิดเช่าแหลกเลยช่วงต้นเดือนนี้ยุ่งมากใช่ไหมคะ
เออ ต้นเดือนค่อนข้างยุ่งเลยค่ะเพราะว่าคนลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบที่จะ move in ในช่วงต้นเดือน อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วอย่างแบบลูกค้าที่แบบปิดเช่าไปเนี่ย เป็นลูกค้าแบบไหนแบบไทยต่างชาติหรือว่าเป็นลูกค้าที่อยู่ในประเทศหรือเป็นลูกค้าใหม่ที่แบบเดินทางเข้ามาด้วย
จริงๆมีทั้งสองแบบเลยมีทั้งเพิ่งเดินทางเข้ามาแล้วก็มีจริงๆมีคนไทยเหมือนกัน
อืม
30%เป็นคนไทย 70%เป็นชาวต่างชาติ
อืม อืม มีทั้ง expat ที่เดินทางเข้ามาใหม่ด้วยเนาะที่เราดูแล้วก็มีคนแบบว่า
ใช่ ใช่
ตัดสินใจมาอยู่เมืองไทยอย่างล่าสุดเราก็มีเนาะที่เป็นคนอเมริกันแบบว่า
ค่ะ
ตัดสินใจว่าจะมา retire อยู่ที่เมืองไทยและก็มาเช่าห้องระยะยาวเลย
อืม
เพราะว่าเพิ่งเดินทางเข้ามา
ใช่
ก็มันก็มีหลายโอกาสเนาะที่แบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามามากขึ้น
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าแอบได้ลูกค้าเก่าๆเยอะเหมือนกันนะที่แบบจะต่อสัญญาเพราะว่าเหมือนกับสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขา secure มากขึ้น
อืม
มีความมั่นคงมากขึ้นก็มีการต่อสัญญามากขึ้นอย่างแบบเมื่อก่อนอะช่วงโควิดอะอิ๋วก็ได้ต่อสัญญาทีละ3เดือนนะ6 เดือนแต่ตอนเนี้ยคือที่ต่อสัญญาเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็น1ปีเลยเหมือนกับค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วแหละ <laughs> ก็ต้องอย่างนี้ละ
อืม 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 เพราะมันผ่านจุดแย่มาแล้ว
ผ่านจุดพีคมาแล้วก็ถือว่าเป็นแบบ
อืม อ่า
opportunity ที่ดีเนาะสำหรับ landlord ทั้งหลาย
อืม
ใช่
อืม
ใช่
อ่ะพอแบบหลายอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกสิ่งหนึ่งที่เริ่มกลับจะกลับมาเป็นปกติก็คือราคาไหม เป็นไงบ้างแล้วช่วง
เออ
ในส่วนของราคาที่ปิดไป
นี้
ราคาที่ปิดไปส่วนใหญ่ลูกค้าก็ได้ในราคาที่ดีลกูดดีลนะ
กูดีล
อืม
ยังพอได้เป็นกู๊ดดีลอยู่
ก็คือไม่ได้ถึงกับขั้นว่ากลับไปเป็นแบบโอ้โห market price เลยในช่วงที่ยังไม่เป็นโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่ายังเป็น
อืม อืม
good deal อยู่แต่ว่าแอบรู้สึกดีนิดนึงนะคือในฐานะที่เราเป็นเอเจนต์อะเราปล่อยเช่าให้ลูกค้า
อืม
owner เนาะเราพยายาม balance ทั้งสองฝ่ายนะระหว่างผู้เช่ากับ
อืม
owner ว่าให้ทั้งสองปาร์ตี้มีความสุขอะบางทีเราโดนกดราคามามากๆเราก็ไม่ happy แทน owner เหมือนกันนะ
ใช่
ฉะนั้นช่วงนี้รู้สึกว่าราคามันก็ยังเป็น good deal อาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมากแต่ก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
อืม
ณช่วงเนี้ย
อืมอืม
มันก็เลยทำให้เหมือนกับลูกค้าคนไหนที่จะ pending ไว้ว่ายังไม่ตัดสินใจสักทีช่วงนี้ตัดสินใจกันมากขึ้นเพราะเหมือนกับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะที่จะได้
อืม
good deal เนี่ย
จริงเพราะเราไม่รู้ว่าปีหน้าทุกอย่างอาจกลับมาดีขึ้นแล้วราคาก็กลับมาเป็นราคาปกติเหมือนเดิม
ใช่ ใช่เพราะว่าทุกๆวันเนี้ยเวลาผ่านไปอ่ะ
อือฮึ
vaccination rate มันเพิ่มขึ้นทุกวันอ่ะยังไงก็ต้องเปิดอ่ะประเทศอ่ะแล้วร้านค้า ผับห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็กลับมามีคนคึกคักคือเศรษฐกิจยังไงก็คือก็ต้องเดินหน้าต่อไปอ่ะ
ใช่
วันนี้ถือว่ามาอัปเดตนะคะเป็น quick update ว่าหลังจากประเทศเปิดเนี่ยตลาดเช่าของอสังหาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีทิปอะไรให้
ก็เนี่ย
owner ไหมคะช่วงนี้
ก็คือใครที่ plan ตกแต่งอยู่นะคะก็จัดเต็มมาเลยนะคะก็คือลูกค้ากลับมาแล้ว
จัดเต็ม กลับมาแล้ว
ก็คือมาสวยๆเลยค่ะ
เราต้องพร้อมสำหรับโอกาส
พาปิด rate การปิดนี่คือพาไปดูก็ปั๊บก็ยังไง
คือสำหรับเอ็นตัวเอมี่เองนะคะ
เออ
วันไหนที่เปิดโชว์วันนั้นจะต้องวันเป็นวันที่ปิดด้วย
อันนี้ถ้าพูดแล้วหมั่นไส้นะคะถ้าไม่รู้จักกัน
อ่าฮะ
เนาะไฟแรงจริงๆน้องใหม่คนนี้
ใช่ก็
ใช่ก็สำหรับ owner ท่านไหนที่แบบแต่งอยู่หรือว่าผมรอให้ฟ้าใสกว่านี้หน่อยไม่ต้องรอตอนเนี้ยแต่งให้เต็มที่ไปเลยจัดเต็มต้อนรับโอกาสพอปิดปุ๊บพอเปิดปุ๊บแล้วห้องว้าวก็โอกาสปิดก็สูง
อืม อืม
ต่อให้ห้องอ่ะมันเป็นห้องแบบที่เราปล่อยเช่าแต่ก็อยากให้ invest นะเพราะว่ามันทำให้เราได้ผู้เช่าได้เร็วขึ้นนะคะในการลงทุนเนาะในการแต่งห้องอะไรอย่าง
อืม อืม อืม
โอกาสตัดสินใจเช่าก็ง่ายขึ้น
เงี้ยค่ะ ใช่ไม่ต้องแบบคิดแล้วพอเห็นปุ๊บอ่ะห้องนี้จึ้งเลย
อืม
อืม
เอาเลยพร้อมจองอยากให้เป็นแบบนั้นเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะก็สำหรับ EP นี้เป็น Quick Update นะคะสำหรับโพสต์ที่ประเทศเปิดแล้วตลาดเป็นยังไงบ้างค่ะก็เดี๋ยวสำหรับ
อืม อืม
EP หน้าเรามาว่ากันว่าเดี๋ยวเราจะมีดีเทลอะไรมาแชร์อีกบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ